ผมทราบดี ชาวสวนยาง ชาวสวนปาล์ม ชาวประมง แม้แต่ชาวไร่ชาวนาทั่วไป วันนี้ มีปัญหาเรื่องรายได้ แต่เพราะเห็นกับความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง ทุกฝ่ายก็อดทน เปิดโอกาส ให้ท่านนายกรัฐมนตรี หัวหน้าคณะรัฐบาล ได้มีโอกาสแก้ไขปัญหาทั้งหลาย นี่เป็นเรื่องที่ ผมต้องขอแสดงความชื่นชมยกย่องพี่น้องทั้งหลาย ท่านทั้งหลายได้ปฏิบัติ อย่างน่า ยกย่องสรรเสริญ ทำตัวเป็นประชาชนที่ดีของประเทศ thai เป็นกำลังใจ ให้กับนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา วันนี้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นความหวังของเรา เป็นความหวังของประชาชนชาว thai ทั้งประเทศ ที่จะพาบ้านเมือง ฝ่าวิกฤตการณ์ครั้งนี้ไปให้ได้ เปลี่ยนบ้านเมือง ไปสู่ยุคปฏิรูป ให้ประเทศ thai ของเรา ได้มีการปฏิรูปประเทศในด้านต่างๆตามเจตนารมณ์ของประชาชน